L ALRO Freshy กองการเจ้าหน้าที่เฮ้ โอเคอ่ะ คันหู
แล้วก็
ALRO Freshy กองการเจ้าหน้าที่เฮ้
แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ สวัสดีค่ะนางสาวภูริตาแสงสุริยาค่ะ อายุ ยี่สิบแปด ปี ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานค่ะ
Okay.
อาซีรีส์ไม่ถนัดค่ะ ดูเป็นแบบแนวละครไทยใช่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นน้ำเปล่าเลยค่ะ ส่วนมากแล้วก็เป็นพวกแดงโซดาอะไรพวกนี้อ่าถ้าถ้าถ้าแดงโซดาก็มีบ้าง กาแฟไม่กินค่ะ เอ่อ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เดินเข้ามาก็คือรอยยิ้มจากพวกพี่ๆเลยค่ะ ในห้องพี่ๆทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับใช่ค่ะใจดี ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้มาบรรจุที่นี่ค่ะ